สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ การเมืองดูเหมือนว่าจะเริ่มสงบ แต่ใครจะเป็นเหยื่อสลบรายต่อไป ผมไม่ได้สนใจคุณอุ๊งอิ๊งเพราะไม่เชื่อมั่นในฝีมือการบริหารประเทศอยู่แล้ว แต่ผมสนใจคำให้สัมภาษณ์ของทักษิณมากกว่า สิ่งแรกที่ทักษิณต้องให้ลูกสาวรีบทำ นั่นก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศเป็นเรื่องเร่งด่วน แต่มั่นใจได้ว่า นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตคงไม่ดำเนินการต่อ เพราะดูจากคำสัมภาษณ์ของทักษิณก็คือไม่อยากมีข้อขัดแย้งกับคนที่เห็นต่างกันมากในเรื่องนี้ คือสรุปต้องถอยออกมาและหาวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบใหม่ แม้จะเสริมว่า นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตมีข้อดีอยู่ 3 ข้อ คือกระตุ้นเศรษฐกิจ แพลตฟอร์มระหว่างประชาชนกับรัฐบาล และการส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงอาชีพในโลกดิจิตอล แต่นั่นคือสิ่งที่เร็วเกินไปสำหรับประชาชนในประเทศและในทั่วโลก ที่ไม่มีความแน่นอนในเรื่องของสกุลเงินตราที่มีความมั่นคงและความน่าเชื่อถือของประเทศมหาอำนาจโลก ตามในมุมมองของผมที่จะชี้ให้ทักษิณได้มองเห็น แต่ความเป็นจริงที่ชัดเจนที่สุดคือ สกุลเงินบาทไทยในปัจจุบัน คือสิ่งที่น่ายั่วยวนที่สุดของนักแสวงหารายได้จากสกุลเงินในทั่วโลก โดยเฉพาะแพลตฟอร์มของจีนที่รุกตลาดเพื่อโกยสกุลเงินบาทไทยอย่างหนักในตอนนี้ เมื่อย้อนดูคำสัมภาษณ์ของทักษิณว่า เมื่อไม่มีนโยบายเงินดิจิตอลวอลเล็ตแล้ว อะไรคือสิ่งที่ทักษิณต้องคิดให้ลูกสาวของตนเอง สามารถสร้างแรงกระเพื่อมและความน่าเชื่อถือต่อภาคประชาชนได้ ในการส่งเสริมเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจ แน่นอนว่าการแจกเงินสดส่งตรงถึงประชาชนเลย ไม่ใช่ทางของทักษิณ เพราะไม่สามารถสร้างแรงกระเพื่อมให้ผู้คนหันมาสนใจลูกสาวของตนเองได้ นอกเสียจากต้องแจกเงินสดเข้าสู่นโยบายที่ประชาชนต้องจดจำได้ดี เหมือนนโยบายคนละครึ่งของรัฐบาลลุงตู่ ที่ทำให้ประชาชนยังคงชื่นชมและถามหาอยู่ตลอดเวลา แต่มาเกมนี้สิ่งที่ทักษิณมองเห็นชัดที่สุดที่จะทำให้ผู้คนจดจำลูกสาวของตนแบบขึ้นใจนั่นก็คือ การเอาเงินสีเทาจำนวนมหาศาลต่อปีขึ้นมาเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย สิ่งนั้นก็คือการพนันถูกรูปแบบ ที่รัฐจะเป็นเจ้าภาพและอาจมีมหาเศรษฐีหลายคนเล่นเป็นเจ้าของบ่อนการพนันที่ถูกต้อง และแน่นอนว่าคนที่เหมาะสมที่สุดก็คือร้อยเอกธรรมนัส ที่เพิ่งแยกทางจากลุงป้อม และชัวร์ 100% ว่าจะนำทีมสสทั้งหมดในโควต้าของเขาเข้ามาสวามิภักดิ์ต่อทักษิณ และทักษิณก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่เคยคุยกับลุงป้อมเลย นี่คือสิ่งที่ชัดเจนที่สุดว่า รัฐบาลใหม่จะไม่มีพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาล แม้ทักษิณจะคิดแบบนี้ได้ แต่ปัญหาก็คือกระทรวงมหาดไทยคือเจ้าภาพใหญ่โดยตรง ที่จะเป็นผู้มีอำนาจให้รัฐบาลสามารถนำเอาการพนันขึ้นมาทำให้ถูกกฎหมายได้ และคนที่คุมกระทรวงนี้ก็คือนายอนุทินชาญวีรกูล ประเด็นคือหากทำสำเร็จคนที่ได้หน้าก็คืออุ๊งอิ๊งลูกสาวของทักษิณเพราะเป็นนโยบายและแนวคิดของทักษิณ แต่คนที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยอย่างนายอนุทินกลับจะถูกบดบังไฟส่องสว่างและจะค่อยๆเงียบสนิทและมอดดับลงแบบนี้นายอนุทินจะยอมหรือไม่ และภาคมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการกระตุ้นเศรษฐกิจได้โดยตรง และเห็นผลชัดเจนได้มากที่สุด ต่อให้ทักษิณเก่งกาจมากขนาดไหนก็ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ หากทักษิณและลูกสาวตัวเองไม่สามารถได้กระทรวงพลังงานอยู่ในมือ ซึ่งเป็นกระทรวงเดียวที่ชี้เป็นชี้ตายในสภาวะที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ผลในทันที แม้ว่าเศรษฐกิจจะตกต่ำมากขนาดไหนก็ตาม การสั่งลดราคาน้ำมันลงในทันทีลดค่าแก๊สหุงต้มและลดค่าไฟในระยะเวลาแค่1ไตรมาสเดียว เศรษฐกิจขั้นพื้นฐานของประเทศจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาในทันที หากเกมนี้จึงชี้เป้าไปที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคโดยตรง ว่าจะต้องเดินเกมแบบไหน หากรีบชิงการตัดสินใจให้เป็นผลงานของตนเองก็ยังพอให้ประชาชนได้เห็นถึงความสามารถและจดจำกันได้บ้าง แต่หากเลือกที่จะเงียบไม่มีท่าทาง action ใดๆ ผลงานทั้งหมดก็จะเข้าไปเป็นผลงานของอุ๊งอิ๊งลูกสาวของทักษิณในทันที และจะเป็นเรื่องที่ยากมากหากมีการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะสามารถนำพาพรรคการเมืองตนเองให้ขึ้นมาเป็นพรรคชั้นนำของประเทศได้ ปัญหาในตอนนี้คือทั้งนายอนุทินและนายพีรพันธ์ต้องคิดกันให้เป็นเพราะระดับมันสมองของทักษิณนั้นไม่ใช่ระดับธรรมดา แต่ใช่ว่าทักษิณจะฉลาดไปทุกเรื่องเช่นกัน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ